Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้าน ชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขโชค และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนนะครับ ชาวลัคนาและราศีมีน นั่นนะครับ ช่วงนี้จะบททดสอบจากเจ้ากรรมนายเวรนะครับ พบอุปสรรคที่มีผลกับด้านจิตใจโดยเฉพาะนะครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อที่สำคัญของโชคชะตาของชาวมีนอีกด้วย หากชาวมีนผ่านไปได้ ก็จะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากยิ่งขึ้น ในมุมจิตใจของลัคนาและราศีมีนนั้น จิตใจค่อนข้างที่จะแปรปรวน อ่อนแอ เปราะบางนะครับ สับสนบ่อยนะครับ แต่ความมุ่งมั่นนะครับ ในการรักษาชื่อเสียงเดิมๆเนี่ย ต่างๆเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับ เรียกง่ายๆว่าคุณภาวะพะวงกับการปรับปรุงไม่ให้ผลประโยชน์ในอนาคตของคุณตกต่ำไปนั่นเอง ในมุมถัดไปนะครับ ในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวมีนนั้นนะครับ เป็นอย่างไรนะครับคำตอบก็คือ คุณนั้นมีความยืดหยุ่น ปรับตัวเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแผนการระยะยาวๆเนี่ย บวกกับโปรเจกต์ต่างๆได้ดีนะครับ และสามารถแก้ปัญหาจุกจิกในณปัจจุบัน ที่มันเกิดขึ้นทุกขณะจิตเนี่ยได้ดีเชียวนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้า อย่างไหลลื่นอย่างที่ควรจะเป็นอีกด้วยนะครับ นี่แหละครับคือพรสวรรค์ของชาวมีนปลาว่ายถ่วน้ำนั่นเอง มาดูในมุมการงานกันต่อนะครับ การงานสำหรับลัคนาและราศีมีนในช่วงนี้นั้นนะครับ งานที่คุณ กำลังทำอยู่เนี่ยมีปัญหามากยิ่งขึ้น การเกิดปัญหาเนี่ยมักจะเกิดจากเรื่องของ หัวหน้างานของคุณเกิดอาการเจ็บป่วยหรือสุขภาพไม่ค่อยดีนักนะครับ มันจึงทำให้นะครับ คนที่เก่งเรื่องของการมองภาพรวมเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ทำให้นะครับสิ่งเหล่านี้มันหายไปนะครับ หายไปเยอะนะครับ ฉะนั้น เขาเรียกว่าการสั่งการรวมถึงประสิทธิผลนะครับ ของทีมงานเลยลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับ คุณก็เลยต้องเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงนะครับ ปัญหาจากสภาพแวดล้อมในการทำงานที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ และลูกน้องของคุณนะครับ หรือคนรอบข้างของคุณเกิดอาการเจ็บป่วยหรือ เรียกว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ส่งผลว่าคุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นในเรื่องของสายงานของคุณ อยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับการตัดสินใจนะครับ เพื่อนำไปสู่อนาคตที่ไม่ตกเทรนหรือไม่ตกต่ำกว่าเดิมเนี่ยมันยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะโดยการที่ปรึกษาหรือกูรูต่างๆเนี่ย ในระดับมาสมองขององค์กรของคุณนะครับ ของธุรกิจของคุณเนี่ยมัน มันมันไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่งเขาช่วยคุณได้น้อยลงไปนั่นเองนะครับมันจึงส่งผลต่อประสิทธิภาพของการงานที่ลดลงอีกด้วยนะครับฉะนั้นนะครับคุณมักจะตื้อๆนะครับในการสร้างความสำเร็จในธุรกิจใหม่ๆนะครับ คุณทำได้เพียงแค่ประคอง ตัวเดิมๆเนี่ยให้มันสร้างผลกำไรให้นานที่สุดและมากที่สุดจะดีกว่านั่นเอง มาดูในมุมการเงินกันบ้างการเงินชาวปลาว่ายทวนน้ำนะครับช่วงนี้คุณมักจะมีการปรับเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของ งานของคุณนะครับ ปรับแต่งนู่นแต่งนี่เพื่อให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากยิ่งขึ้น ให้งานของคุณมันสวยมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อดึงดูดนะครับเม็ดเงินที่จะเข้ามาลงทุนในธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับและเพื่อดึงดูดลูกค้านะครับหรือกลุ่มผู้แทนต่างๆเนี่ยมาใช้บริการของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยใช้คอนเซ็ปต์ว่าลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนั่นเองนะครับและทำให้สินค้าของคุณดูไม่เก่าและไม่ตกเทรนด์อีกด้วย การเงินของคุณนั้นนะครับมักจะมีหน้าที่ดูแลในส่วนรายละเอียดแบบจุกจิกจุกจิกนั่นเองนะครับ เช่นในเรื่องของเงินเบิกเกินบัญชีนะครับหรือควบคุมค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆต่างๆของครอบครัวของคุณ ขององค์กรของธุรกิจของคุณนั่นเองนะครับเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับและไม่เกิดอาการติดขัดอีกด้วยหรือพูดง่ายๆว่าคุณทำงานเป็นประเภทแบบกองหนุนนะครับหรือพวกประเภทแบบปิดทองหลังพระนะครับเพื่อให้ธุรกิจเพื่อให้การงานมันไหลลื่น มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของเงินหมุนเวียนในสั้นๆนั้นนะครับคุณก็มีหน้าที่แค่ support นะครับคอยเป็นที่ปรึกษานะครับหรือคอยให้ข้อมูลนะครับในเชิงลึกนะครับ กับหัวหน้างานของคุณนะครับ หรือผู้นำของคุณเนี่ยให้จะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับพูดง่ายๆเพื่อเป็นการแบ่งเบานะครับหัวหน้างานของคุณหรือผู้นำในองค์กรของคุณให้ทำงานง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองโดยมี ตัวคุณนั้นครับเป็นฝ่าย support และสนับสนุนเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือรวมถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินหมุนเวียนต่างๆอีกด้วย การเงินในความปรารถนาของชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากที่จะให้เม็ดเงินของคุณนั้นนะครับ ตอบสนองความต้องการของลูกน้องของคุณ ของสภาพแวดล้อมของคุณได้อย่างดีนะครับรวมถึงสามารถที่จะแก้ไขปัญหายากๆที่มันคาราคาซัง ในเรื่องของงาน ได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับคือความปรารถนาในเรื่องของเงินของคุณนั่นเองนะครับเรียกว่าอยากลงทุนไปแล้วเนี่ยมันเกาได้ถูกที่คันและประสบความสำเร็จนะครับในการแก้ไขปัญหายากๆนะครับรวมถึง ทำให้สภาพแวดล้อมในการทำงาน มันมีความสวยงามและดึงดูดเม็ดเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย มุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนนั้น หัวใจรักของชาวปลาว่ายทวนน้ำดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการเอาใจใส่ ยามเจ็บป่วยยามยากยามมีปัญหา ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นตัวสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ความสัมพันธ์อันเหล่านี้แหละครับมันทำให้คุณนั้นลืมจุดด้อยที่เคยมีนั้นไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ แม้ว่าคุณแฟนของคุณสมัยก่อนจะเคยเจ้าชู้ประตูดินอย่างไรก็แล้วแต่ แต่เขาเหล่านั้น ก็ทิ้งราย ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองและช่วงนี้ก็ทำตัวดีมากๆอีกด้วย ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นั้นนะครับชาวมีนนั้นมักจะยังผูกพันนะครับกับแฟนเก่าหรือคนรักเก่าของคุณอยู่ การที่ความสัมพันธ์จะดี มากหรือดีน้อยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆในเรื่องของ การ take care ต่างๆความใจกว้างนะครับในเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยหากคุณสามารถเอาชนะ ใจนะครับ ญาติผู้ใหญ่ของแต่ละฝ่ายกันได้เนี่ยมันก็จะทำให้ความรักของพวกคุณ ดีมากยิ่งขึ้นและพัฒนาความสัมพันธ์ ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย หรือพูดง่ายๆว่าด่านประตูทดสอบสำคัญก็คือเรื่องของครอบครัวผู้ปกครองของคุณและของคุณแฟนของคุณหรือของคนที่จะมาเป็นสามีของคุณในอนาคตหรือคุณภรรยาในอนาคตเนี่ย มันผ่านด่านหรือเปล่านะครับถ้าผ่านด่านพ่อแม่ของแต่ละฝ่ายได้เนี่ย ความสัมพันธ์เรื่องของความรักก็จะเดินหน้าต่อไปนั่นเองความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ชาวมีนคาดหวังไว้คืออย่างไรล่ะคำตอบก็คือชาวมีนปรารถนาที่จะเป็นช้างเท้าหลังนะครับเพื่อให้คุณแฟนของคุณนั้นนะครับก้าวหน้าสู่ความยิ่งใหญ่นะครับและมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองนะครับเพื่อคุณจะได้รู้สึกว่าเออคุณจะได้มีหน้ามีตาด้วยนั่นเองครับซึ่งคุณไม่ชอบออกหน้าคุณมักจะให้คุณแฟนออกหน้าซะมากกว่าหากสิ่งเหล่านี้ลงตัวนะครับก็จะเป็นความสุข ที่แท้จริงของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณพวกเขามักจะมองชาวมีนว่าเป็นพวกที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะ ข้อปัญหาจุกจิกต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับชาวมีนมีความละเอียดนะครับ และมีความเรียกสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเพื่อให้เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงในปัจจุบันได้อย่างทันท่วงทีอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพวกเขาทึ่งในความยืดหยุ่นนะครับและความละเอียดของชาวมีนจริงๆนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมีนคืออะไรล่ะคำตอบก็คือความสามารถในการแก้ปัญหาที่มันจุกจิกจุกจิกเนี่ยที่มันมีรายละเอียดสูงๆเนี่ยคุณทำได้ดีมากๆนั่นเองนะครับจึงทำให้คุณสร้างโอกาสนะครับและความสำเร็จที่ดีมาให้กับครอบครัวคุณและองค์กรของคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีมีนในช่วงนี้ก็คือเลข สอง เลขเจ็ด และเลขศูนย์นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีมีนดูดวงช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ